สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ใน New Weaving It Together เล่มที่ 2 Unit ที่ 4 Reading ที่ 1 ความฝันนั้นเป็นสิ่งสวยงาม หากเรากล้าที่จะเดินตามความฝันนั้น เราจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เป็นประโยชน์กับตัวเราและคนอื่น เช่นเดียวกับ Barrington Irving ลองมาดูสิครับว่า Barrington Irving นั้นเขาฝันถึงสิ่งใด แล้วเขาไปได้ไกลแค่ไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เราก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับ ใน paragraph ที่1นะครับ เลข1นี่ก็คือเราอยู่ใน paragraph ที่1นะครับ ตามหนังสือเลยนะครับ Barrington Irving was the first African American to fly solo around the world. Barrington Irving นั้นเป็นชาวอเมริกันแอฟริกันนะครับ เชื้อสายแอฟริกัน ซึ่งบินเดี่ยวรอบโลกเป็นคนแรกเลยนะครับ He did it in an airplane he built himself. เขาทำเครื่องบิน สร้างเครื่องบินด้วยตัวเขาเอง แล้วก็ใช้เครื่องบินเนี้ยบิน He also started an organization to get young people interested in aviation to teach them not to be afraid to follow their dreams. เขาก็ยังจัดตั้งองค์กรเพื่อที่จะให้คนหนุ่มสาวเนี่ยเกิดความสนใจในการบิน แล้วก็สอนพวกเขาพวกคนหนุ่มสาวเนี้ยนะครับ ไม่กลัวให้ไม่กลัวที่จะเดินตามความฝันของตัวเองนะครับ เราก็จบการแปลใน paragraph ที่ 1 แล้วนะครับ เราตามด้วย paragraph ที่ 2 เลยนะครับ ใน paragraph ที่ 2 Irving was born in Jamaica in 1983 Irving เกิดที่ประเทศจาไมกาในปี 1983 When he was 6 years old, his family moved to Miami, Florida. เมื่อเขาอายุได้ 6 ขวบ ครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่ไมอามีนะครับ รัฐฟลอริดา เมืองไมอามี รัฐฟลอริดา His parents, who were not rich, operated a bookstore. พ่อกับแม่นั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย ก็ปฏิบัติหรือทำงานนะครับใน bookstore ในร้านหนังสือ When Irving was not in school, he worked at the bookstore. เมื่อ Irving นั้นไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน เขาก็ทำงานที่ร้านหนังสือ One day he met an airline pilot there. วันหนึ่ง เขาก็พบกับนักบินของสายการบินแห่งหนึ่ง ที่นั่นก็คือที่ร้านหนังสือนั่นเองนะครับ เราก็เข้าสู่ ยังคงอยู่ใน paragraph ที่ 2 อยู่นะครับ เนื่องจาก paragraph ที่ 2 นั้นมันยาวนะครับ Irving was only 15 at the time. ตอนนั้น Irving ก็อายุแค่ 15 The pilot took Irving to the airport where they got on a Boeing 777 airliner. นักบินคนนั้นเนี่ยก็พาเออร์วิงไปที่สนามบิน แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบิน Boeing 777 The pilot let him sit in the cockpit and play with the controls. Pilot เนี่ยนักบินคนนั้นก็พาเขานั่งซึ่งเป็นที่นั่งของนักบินนะครับใน cockpit นะครับ cockpit ก็คือห้องทำงานของนักบิน หรือห้องขับเครื่องบินนั่นเองนะครับ แล้วก็เล่นกับปุ่มต่างๆนะครับ From that time on, Irving was determined to fly. ตั้งแต่นั้นมา Irving ก็ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะต้องขับเครื่องบินนะครับ He wanted to do everything to make this dream come true. เขาต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง เราก็จบไปแล้วนะครับใน paragraph ที่ 2 นะครับ ใน paragraph ที่ 3 นะครับ When to make money for flying lessons, Irving took small jobs at airports after school. เพื่อที่จะหาเงินมาเรียนเกี่ยวกับการบิน เออร์วินก็ทำงานซึ่งเป็นงานเล็กๆในสนามบินหลังจากเลิกเรียนนะครับ ก็คือโรงเรียนเนี่ยเลิกแล้วเขาก็มาทำงานที่สนามบินนะครับ He studied hard and graduated from high school in 2002 เขาก็เรียนขยันหมั่นเพียรนะครับ เรียนอย่างหนัก แล้วก็จบโรงเรียนเนี่ย High School ก็คือเกรด 12 นะครับ หรือม.6 นั่นเอง ในปี 2002 Because such a good student, Irving got a scholarship to go to college and study aviation. เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดี อันนี้สะกดผิดนิดนึงนะครับ พิมพ์ต้องเป็นตัว I เออร์วิงเนี่ยก็ได้รับทุนการศึกษาเข้ามหาลัยนะครับ แล้วก็ไปเรียนเรื่องการบิน While Irving was in college, he wanted to share his of flying with high school students in poor neighborhoods นะครับ ในขณะที่ Irving เนี่ยอยู่ในมหาลัยเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องการที่จะแบ่งปันความรู้เรื่องการบินให้กับนักเรียน high school นะครับ ในแถบเพื่อนบ้านที่ยากจน He visited high school in his free time and talk about careers in aviation นะครับ เขาก็ไปแวะไปเยี่ยมโรงเรียนต่างๆนะครับ ช่วงเวลาที่เขาว่าง แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการบินนะครับ เกี่ยวกับอาชีพนี้ เข้ามาสู่ใน paragraph ที่ 5 นะครับ Meanwhile, in 2005, Irving started a non-profit organization called Experience Aviation to get poor young people interested in flying. ขณะเดียวกันในปี 2005 เออร์วิงก็เริ่มจัดตั้งองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ซึ่งเรียกว่า Experience Aviation เพื่อที่จะรวบรวมคนที่ยากจน แล้วก็มีความสนใจในการบินเนี่ยนะครับ He even taught them how to put a plane together. สอนแม้กระทั่งว่าประกอบเครื่องบินมันประกอบยังไง which helped them understand math and science ซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดความเข้าใจว่าวิชา math กับวิชา science นะครับ ก็นำมาใช้ในการประกอบเครื่องบินก็ทำให้เกิดความเข้าใจไปด้วยเลยนะครับ Later, the student built a plane and Irving flew it. ต่อมานักเรียนก็สร้างเครื่องบิน เออร์วินก็บินด้วยเครื่องบินที่สร้างขึ้น The next year, with the help of others นะครับ Irving got money to start a learning center in a Miami airport with equipment to help the students learn to fly a plane. ในปีถัดมาด้วยความช่วยเหลือของคนอื่นๆ อีกหลายคนนะครับ เออร์วินก็ได้เงิน แล้วก็ ได้เอาเงินเนี้ยไปสร้างศูนย์เรียนรู้ที่สนามบินไมอามี่พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ในการบินในการขับเครื่องบินนั่นเองนะครับ เราก็เข้าสู่พารากราฟที่ 6 กันเลยนะครับ On March นะครับ On March 23, 2007, when Irving was 23 years old, he took off the Miami airport on a flight around the world. ในเดือนมีนาคมวันที่ 23 ปีคศ 2007 เมื่อเออร์วินอายุได้ 23 ปี เขาก็ได้ออกเดินทางจากสนามบินไมอามี่เพื่อจะเดินทางบินไปรอบโลก Students in the United States and all over the world follow his flight on the internet, and Irving spoke with them by satellite phone. นักเรียนในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยติดตามการบินของเขาทางอินเทอร์เน็ต เออร์วินก็พูดคุยกับเขาผ่านทางโทรศัพท์ดาวเทียม After 97 days, 20,000 miles, 40,000 kilometers, Irving became the youngest person at the time to fly solo around the world. ยาวเออร์วินก็ได้เมื่อใช้เวลาไป 97 วัน 27,000 ไมล์ 43,000 กิโล เอากับมันเดเออร์วินก็กลายเป็นนักบินที่หนุ่มที่สุดที่อายุน้อยที่สุด ในเวลานั้นบินเดี่ยวรอบโลกสุดยอด ในพารากราฟที่ 7 Today, as part of Experience Aviation, Irving plans to have a classroom in the sky. ณวันนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ Experience Aviation เนี่ย เออร์วิงก็วางแผนที่จะมีห้องเรียนบนท้องฟ้า Oh my gosh! This time he wants to fly a jet around the world and get thousands of students to work together with him to help solve problem he was while flying. คราวนี้เขาก็ต้องการใช้เครื่องบินเจ็ตเนี่ยบินรอบโลก แล้วก็เอานักเรียนหลายพันคนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในขณะที่เขากำลังบิน Through the internet, the student will be able to see Irving, get information from him.
ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนักเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยเออร์วิงมันทำอะไรกันวะ นะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลข่าวสารจากเขา and talk or blog with him as he flies. Irving is really determined to help young people become interested in flying. Irving เนี่ยเป็นคนที่แบบ เขาสามารถเนี่ยนักเรียนเนี่ยคุยกับเขาได้ขณะที่เขาบินเออร์วิงเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความตั้งใจแน่วแน่สุดๆเลยนะครับสุดติ่งกระดิ่งแมวนะเพื่อที่จะช่วยคนหนุ่มสาวเนี่ยให้เกิดความสนใจในการบิน แทน นักเรียนครับเราก็ได้ทำการแปลจบไปแล้วนะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความสนุกในการเรียนรู้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน